Nissan Navara ค่ะ เอ็ม ห้า แรมสี่ รอมหกสี่นะคะ YouTube พระสมปอง ตอนนี้เป็นฆราวาสไปแล้ว
นี่เป็นภาพชัด
control ได้
จอ Netflix เอฟ ดับเบิลยู อยู่ที่ไหนนะคะ
เออ ยังไม่ได้ลงเลย
งั้นจะไปเปิดแล้วให้เขาดูเลย
โอเค เปิด Play Store ก่อน
อ่ะแอปกล้องเดิมได้ค่ะเข้าเกียร์ถอยหน่อย
อ่ะเหยียบแล้วค่ะ
จากยูทูบนะคะกล้อง เหยียบยัง
เหยียบแล้ว
เออ
เหยียบอยู่
อันนี้กล้องถอยเดิมนะคะ
โอเคค่ะ
เอาแมปหน่อย เรียบร้อย
โอเคค่ะ